สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ ผมทำโลคล้ายๆแบบนี้นะ 2 อันแล้วก็ไปไว้ที่กรงสุนัขของผมนะ อันหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ก็จะมาบอกว่า ทำแบบเนี้ย ต้นทุนเท่าไหร่ จะไม่รวมก๊อกน้ำนะก๊อกน้ำนี่ประมาณ 125 บาท ก็จะมีสายนะครับ ตัวนี้ผมใช้สายทั้งหมดยาว 30 เมตรนะ แล้วก็มีหัวตัวนี้ 80 บาท ราคานี่จำได้ไม่เป๊ะๆนะ ตัวนี้ 400 กว่าบาทนะครับ แล้วก็รวมตัวนี้อีกก็ ประมาณ 500 กว่าบาทมั้ง แล้วมันก็ต้องใช้ข้อต่อแบบนี้นะ 3 ตัว อยู่ข้างในนี้ 1 ตัว แล้วก็อยู่ข้างนี้ 1 ตัวเห็นไหมครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 3 ตัว ปืนนี่ก็ 80 บาท เป็นแบบพลาสติกก็ใช้ระวังระวังนิดนึง แต่ว่าจะให้ดีๆก็ ตัว 200 กว่าบาทเป็นเหล็ก แต่ถ้าเราไม่โยนโบ๊ะบ้ามันก็ไม่เป็นไรนะ แล้วการที่ใช้โลแบบนี้มันดีตรงที่ว่า มันเก็บเป็นระเบียบนะ เวลาเราไปใช้เราก็โลเลย เหยียบนิดนึงสุดขอโทษนะครับ ก็ จะต้องกดนิดนึงนะ แล้วก็หมุนอย่างนี้ฮะ หมุนฟึบฟึบฟึบก็เสร็จละง่ายมากเลย อันนี้หมุนไม่ได้นะเพราะมือเดียวไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็ถ้าใครอยากทำก็เอาไปทำเลยครับ ก็ ใช้ ลืมบอกว่าตัวนี้ใช้ขนาด 5/8 นะ ก็คือใหญ่กว่า 4 หุ่นนิดนึง ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Trio มั้ง ก็ ใช้สายแบบนี้นะ เป็นสีนี้จะ ไม่ให้มีตะไคร่น้ำข้างใน แล้วก็เวลาเขาบิดตัวมันจะคลายตัวได้ครับ ขนาด โอเคเลย ก็ถือว่าใช้ได้ว่าผมใช้มา 2 เส้นละ โลขนาดนี้ก็คือ ใส่ได้แค่ 30 เมตรนะครับ ซื้อแบบ 30 เมตร จะใส่ได้พอดีเลย สวัสดีครับ